สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีมีดยืมนะครับ เล่มนี้เจ้าของยังไม่ได้แจ้งขายนะครับผม เป็นมีดน่าจะตั้งแต่ปี 2012 นะครับผม ยี่ห้อนะก็คือ HTM นะครับ HTM นะครับผม knife.com นะครับ ผมรีวิวได้ไม่นานนะครับสำหรับเล่มนี้เพราะว่าหนึ่งนะผมไม่ค่อยมีความชำนาญเรื่องมีดพับนะครับ ก็ได้แค่ว่าเอามีดสวยๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ระบบล้อเป็นมันเวลาเปิดมันมีสปริงช่วยดันนะครับ แรงเลยเนี่ยเมื่อกี้นะครับแกร็บเลยนะ ดูทรงนะครับ ยาวใหญ่ นะ โอเคนะครับเมื่อกี้ไม่แน่ใจถึงไหนนะ มาดู ความยาวของใบนะ มันยาวจริงๆนะมีดพับผมก็ไม่ค่อยเจอมีดพับไซส์ยาวขนาดนี้นะ5 นิ้วเลยนะครับผมเห็นไหม ส่วนด้ามนะครับ6 นิ้ว ใบกว้าง 1 นิ้วนะครับผมลักษณะก็คล้ายๆกับใบ Tanto นะ ใช้คำว่าคล้ายๆครับเหล็กเหรอ CPM 30V นะครับ Made in USA นะครับผม ก็ อ๋อความหนาโอเคให้ดูความหนา ก็ได้แค่ลักษณะใบมีดความหนาแล้วก็น้ำหนักนะครับ ส่วนสเปค detail ที่มาของมีดเนี่ยเพื่อนๆดูที่คอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมจะใส่คอมเมนต์ของ วิดีโอไว้ให้นะครับ ผมไม่กล้าพูดเพราะว่ากลัวพูดแล้วให้ข้อมูลผิดนะ 4 มิลนะครับผม โอเคผมขอเก็บนะ เป็นแบบ frame lock นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เปล่า โอเค น้ำหนักนะครับ จะจบแล้วเนี่ยรีวิวเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ น้ำหนักเท่าไหร่200 กรัมเป๊ะเลยนะครับผม ซอง มากับซองพี่แกเก็บของดีมากพี่ท่านนี้นะแกเล่นมีดตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับผม ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ซองก็ยังดีมากนะครับกล่อง ก็ดีมากอ๋ออาจจะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่โดยรวมก็ ตั้งแต่ 2012 นะโดยประมาณนะถือว่าสภาพการเก็บของแกเก็บดีมากนะครับ โอเคผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ผมไม่ได้ลองคมไม่ได้นะครับมันเป็นมีดสะสมไม่ต้องลองทดสอบอะไรมากนะมันเป็น สปริงช่วยเปิดเนี่ยผมสะกิดนิดเดียวเองนะครับ เปิดแรงมากนะ ไม่มีระยะฟรีก๊อกแก๊กเลยนะครับ ดีมาก ผมกลัวนิ้วผมมาก และเวลาเก็บมันก็ไม่มีเสียงแก๊กผมก็บอกตรงนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่จากอะไรนะครับ โอ้โห น่ากลัวนะครับ น่ากลัวเลยนะแค่สะบัดก็หลุดกระเด็นแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะรีวิวได้ไม่เยอะนะครับผมก็ให้ดูแค่นี้นะ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานแล้วก็ขอบคุณพี่ FC ใจดีนะครับที่ส่งมีดสวยๆมาให้ดูนะครับอ๋อตรงนี้มีเพิ่งจะเห็นนะเนี่ย W505 นะครับผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ก็โอเคจบการรีวิวเพียงเท่านี้แหละนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ